จากกรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐยอมรับว่านายชัยณัฐ กรชยานันท์เจ้าของผับฉาวย่านยานนาวาชาวจีนมีชื่อบริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐ3ล้านบาทปี 2564 จริงแต่คนในพรรคพลังประชารัฐไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนั้น นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่ามาตรา 72 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองห้ามพรรคการเมืองรับบริจาคเงินโดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมีเหตุควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายมาตรา 74 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองห้ามมิให้พรรคการเมืองรับเงินจากบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลของต่างชาติหรือแม้กระทั่งนิติบุคคลที่จดทะเบียนในไทยแต่ต่างชาติถือเกินกว่า49%เหตุยุบพรรคการเมืองตามมาตรา 92 วงเล็บ 3 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองคือกระทำการฝ่าฝืนมาตรา 72 หรือมาตรา 74 งานเข้าพรรคการเมืองบางพรรคแล้วหรือไม่นายสมชัยโพสต์อีกว่าถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งรู้ร้อนรู้หนาวเกี่ยวกับกรณีเงินบริจาค 3 ล้านของพลังประชารัฐที่อาจจะเชื่อมโยงกับธุรกิจผิดกฎหมายหรือผู้บริจาคอาจเป็นคนต่างชาติ 1. คณะกรรมการการเลือกตั้งสามารถสั่งการให้นายทะเบียนพรรคการเมืองคือเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งสอบข้อเท็จจริงได้ทันทีโดยไม่ต้องมีผู้ร้อง 2. นายทะเบียนพรรคการเมืองสามารถตรวจหลักฐานเงินบริจาคของพรรคการเมืองได้และขอตรวจสอบสัญชาติผู้บริจาคจากกระทรวงมหาดไทย และขอตรวจสอบสัญชาติผู้บริจาคจากกระทรวงมหาดไทยและขอตรวจสอบเส้นทางทางการเงินจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน 3. หากพบการกระทำผิดกฎหมายตามมาตรา 72 รับเงินสีเทามาตรา 74 รับเงินต่างชาตินายทะเบียนสามารถนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญ 4. หากศาลรัฐธรรมนูญเห็นด้วยสามารถมีคำวินิจฉัยยุบพรรคและตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตแก่กรรมการบริหารพรรคที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลาดังกล่าวได้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 3 5. หากคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่รู้ร้อนรู้หนาวก็มาตรา 157 และร้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประเด็นจริยธรรมได้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ